สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ้าวหกล้อของใครเนี่ย วันนี้ผมพามาพบกับหัวหน้าจร๊ยจอมโหดมันฮาของผมเช่นเคยนะครับ งานนี้ ผมไม่เคยมาถ่ายคลิปสักทีฮะ เพราะว่ามาไม่ตรงจังหวะ หัวหน้าจร๊ย ทำงานอยู่นี่ฮะ มาทีไรก็แกไปทำงานอยู่ข้างนอก แล้วก็ให้เล็กสจวตมาทำงานอยู่นี่ฮะแต่เรื่องขอบสระอะไรต่ออะไรอ่ะ แกเป็นคนแต่งนะหัวหน้าจร๊ยเป็นคนทำเป็นคนแต่ง เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับงานนี้ผมไม่เคยพามา ดูสักทีฮะ แต่รู้ว่าทำงานมานานแล้ว แต่โดยมากจะไปติดตามหัวหน้าจร๊ยซะมากกว่าก็เลยไม่ได้มางานนี้ฮะ หกล้อใครมาวิ่งด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราไปถามหัวหน้าจร๊ยกันดีกว่าอ่ะ เห็นปลายแขน เจ้าปีศาจอยู่นั่นไกลๆครับ เดี๋ยวเข้าไปครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว วันแรก หัวหน้าจร๊ยเป็นคนมาเปิดนะครับบ่อลูกนี้ พอเปิดเป็นแนวเสร็จแล้วปุ๊บก็แกก็จะไปทำงานเดี่ยว งานชั่วโมงครับปล่อยให้เล็กสจวตเป็นคนตักดินขึ้นดำครับ นี่ โอ้โห งานนี้ ไม่ใช่งานเล็กๆเลยเนี่ย งานช้างเลยฮะ อันนี้บ่อมันรูปอะไรเนี่ย ทำไมมันมีหลายชั้นซะเหลือเกิน <laughs> โค้งไปโค้งมา นี่3ชั้นแล้วฮะ กี่ชั้นแล้วเนี่ยอย่านับเลยก่อน 1 2 3 4 4ชั้นแล้วฮะ แล้วนี่จะเจาะอีกชั้นหนึ่งฮะโอ้โห ไม่เคยมาสักทีฮะ มาทีไรก็ไม่ประจวบเหมาะกับหัวหน้าสักทีฮะ พอหัวหน้าจร๊ยมาทำงานอยู่นี่ ผมก็ไม่ว่างพอหัวหน้าจร๊ยว่างเอ้ยพอเราผมว่าง หัวหน้าจร๊ยก็ไปทำงานที่อื่นครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำที่นี่ให้ดูฮะ บ่อโค้งไปโค้งมาด้วยฮะ โอ้โห นี่จะเจาะให้ถึงนรกเลยไงเนี่ย <laughs> แต่ละชั้นนี่ความลึกอยู่ประมาณเมตร หน่อยๆนะไม่น่าจะเกิน1.50 เมตรครับ แต่ละชั้นนะ โอ้โหขุดโค้งไปโค้งมาด้วย นี่ มีปีกก็อย่างเงี้ยแหละ ทำได้สวยงามเลย ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะ ขุดง่ายอยู่ วิ่งกัน3คันครับ อ่ะเริ่มทำอีกชั้นหนึ่งแล้ว นี่โค้งอีกแล้ว มันคล้ายๆกับเม็ดถั่วนะ แต่ตรงนี้มันมีโค้งหน่อยหนึ่ง มันก็เลยก็ไม่ใช่เม็ดถั่วฮะ จัดได้หมดครับ หัวหน้าเราขอให้บอกเอาแบบไหน จัดได้หมดครับ เดี๋ยวผมลงไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่า หัวหน้า สวัสดีครับผมใครอะรถใครอะ รถใครคันนึงอะ
ว่าไหม
ซื้อมาใหม่ ถามจริงๆ ถามจริงๆ
เอา ก็มันมีหกล้อ
เอา
จอดจะนั่งซึมอ่ะ
เจาะจนน้ำซึมเลย เอ้ยน้ำมาจากไหนอ่ะ
น้ำมันซึม
น้ำมันซึม โอ้หัวหน้าโจยบอกว่าเจาะจนน้ำซึมเลยอะ ผมถามว่าเอาลึกขนาดไหน หัวหน้าโจยบอกว่าเจ้าของเขาบอกว่า ถ้าเจาะได้อีกก็เอาอีกอะเอาไปเทียชั้นเทียชั้นว่างั้น เอาเรื่อยๆ เอาจนแบบว่า เอาไม่ได้ว่าอย่างนั้นเลยโอ้โหบ่อลูกนี้ วันนี้หัวหน้าโจยมาอยู่งานนี่นะเล็กสจวตอยู่อีกหน้างานหนึ่ง แบ่งเป็น2ทีมงานครับ2ชุด โอ้ ขุดจนน้ำซึมเลย มันใช่เปล่า ถามจริงน้ำมาจากไหนอะ น้ำมันซึม อ๋อ น้ำมันซึมเลยวิ่งขึ้นมา น้ำมันซึม น้ำมันซึมอยู่ในก้นบ่อ ก็เลยวิทย์ขึ้นมาข้างบนครับ ไม่ได้ซึมอยู่ตรงที่เจ้าปีศาจยืนนะซึมอยู่ก้นบ่อแล้วหัวหน้าโจยตักขึ้นมาฮะ อ่ะ3คันครับ3คัน
เจ้าของเขาบอกว่าถ้าเจาะน้ำไม่ออก ไม่ต้องเอารถออก
<laughs> ต้องเจาะให้น้ำออก อันนี้มันเริ่มซึมแล้วดิ เริ่มใช้ได้แล้ว หัวหน้าจร๊ยบอกว่าเจ้าของบอกว่าถ้าเจาะแล้วน้ำไม่ออก ให้เจาะไปเรื่อยๆครับจนน้ำมันออกว่างั้น ผมก็เลยบอกว่าเอ้านี่มันก็ออกอะเนี่ยเริ่มใช้ได้เลยหัวหน้าจร๊ยบอกว่าใช่เริ่มใช้ได้แล้วครับ โอ้โหมีการอย่างนี้ด้วย แล้วถ้าไปเจอไอ้ที่เจาะไม่ออกก็ทำไงอ่ะมันจะไม่ถึงนรกเลย โอ้3 คันงานปากบ่อครับ ผมถามแล้วครับรถคันขาวเนี่ยฮีโน่เนี่ย ของเจ้าของบ่อครับของเจ้าของงาน ก็เลยเอามาช่วยวิ่งเพราะว่าหัวหน้าจร๊ยแบ่งเป็น2ชุดเนาะ ชุดละ2คัน6ล้อดั้มเพราะว่ารถบริษัทมีอยู่4คัน6ล้อ ก็เลยแบ่งเป็น2ชุด ชุดละ2คัน ก็เลยเอามาเพิ่มอีกคันหนึ่งเป็นรถของเจ้าของบ่อครับเจ้าของงานนี่แหละ ดูครับตีโค้งครับตีโค้ง
ดีนะ
ฮะ
มันมาบาดขาด้วยนะล่ะ
ใช่ผมก็รู้อยู่ผมกลัวจะบาดขาไง แหมมีการ
ห่างๆมุมหน่อยเดี๋ยวมันจะบาดขา
ครับ ผมเดินห่างมุมครับ แหมมีการบอกว่าให้ผมเดินห่างออกจากมุมหน่อยเดี๋ยวมันจะบาดขาว่างั้น มันคมกริบฉะนั้นเลย เดี๋ยวต้องหาใส่รองเท้าบูทและมารอบหน้า หัวหน้าจร๊ยบอกว่าเดี๋ยวมันจะบาดขา มันจะคม <laughs> โอ้ กระบะ พอดีกระปีกเลยนะ นี่ถ้ากระบะแคบกว่านี้นี่ หัวหน้าจร๊ยจะต้องเอาดินโยงลงข้างบนนะจากข้างบนแล้วก็ลงมาฮะวางนิ่มๆไม่ได้ จังหวะนี่ มันพอดีกับปีกก็เลยหย่อนได้ ถ้ากระบะแคบนี่โอ้โหสงสัยวางข้างบนแล้วก็ปล่อยดินลงมา คนขับนี่สะดุ้งแน่ พอดีมันกว้างอะกว้างพอดีกับปีกบุงกีฮะ ดินไม่แข็งเท่าไหร่นะ ขุดง่ายอยู่ โอ้มีลูกรังด้วยเนี่ย นี่ มองดูสภาพชั้นดินนี่ มีขุมทรัพย์ด้วยเนี่ย อ่ะ ตักสี่ตักปิ้นตักสี่ตักบีบแต่ออก โอ้เพิ่งเคยเห็นหัวหน้าจร๊ยขุดบ่อ รูปแบบนี้ครับไม่รู้จะเรียกรูปอะไรดีแต่มันมีหลายชั้นเสียเหลือเกินฮะ นี่ทำอีกชั้นหนึ่งนะนี่ ทำอีกชั้นหนึ่งฮะ จะตีโค้งแล้วตีโค้งแล้ว เดี๋ยวดูหัวหน้าจร๊ยใช้ปีกตัด ตีโค้งครับนี่ ดูการเข้าโค้งฮะ ดูหัวหน้าจร๊ยแต่งโค้งครับ ก็ค่อยสับมานะสับมาทีละชั้น3 คันก็เอาไม่อยู่อย่างนี้มันต้อง5 คันใช่ไหม
ของเฮียว่างเปล่า
<laughs> ไม่ว่าง มันต้อง5 คันพอดีจะ3 คันนี่หัวหน้ารอ
ได้ครับ ก็ คันหนึ่งก็ได้วันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ80 เที่ยวอ่ะ
โอ้ ขาไม่ลากเลย
ฮะ
ไอ้คนขับหกล้อไม่ปวดน่องปวดขาเลยคันละ80 เที่ยวเนี่ย
บอกว่าเกือบตอนเช้านี่เกือบลุกไม่ได้อ่ะ ก็ละ80อ่ะ80 กว่าด้วย
โอ้ ทรมานทรกรรม หัวหน้าเพิ่งมาวันนี้เลย
มาได้2-3 วันแล้ว2 วัน
ไม่หัวหน้าเองอะ
2 วัน
2 วัน
เนี่ยทำงานอยู่กับไหน
เนี่ย ได้5หัวหน้าจร๊ยบอกว่ามาได้3 วันแล้วแต่ตัวหัวหน้าจร๊ยเองบอกว่ามางานนี้ เพิ่งมาได้2 วันครับ วิ่ง3 คันครับเอ้ย วิ่งอยู่3 คัน แต่ เจ้าปีศาจจอดรอครับมันต้อง5 คัน6 คันถึงจะ พอดี เจ้าปีศาจจะได้ไม่รอ หัวหน้าบอกว่าคันละ80 เที่ยวเลยนะต่อคันครับ วันหนึ่งอ่ะ โอ้โหแสดงว่าตักแบบนี้ตกวันละ200 เที่ยวดิท่า รถ3 คันคันละ80 8 3 24โอ้ มันก็น่าจะถึงนะ เพราะแกใส่แค่4บุ้งกีบีบแต่ใส่บุ้งกีออกใส่บุ้งกีออกฮะ นี่ใส่แค่นี้แหละ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพามาติดตามกันต่อ จะเจาะถึงไหน เดี๋ยวคอยมาติดตามครับว่าจะเจาะถึงไหนถึงนรกหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ